แม่งเขาเกมยังไม่ก็เสียงข้างนอกไม่ก็ดังอยู่เนาะ เดี๋ยวก่อน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเองธีรภัทธ์ มิสภัค โอเคไหมเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เล่นยากหรือเปล่าเนี่ย มันเล่นยังไงเนี่ย ตึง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  แต่ข้างบนนี่มันผ่านยังไงอะ ตึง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  ตึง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  เล่นยากเล่นยากแท้ โอ้เช็ดเช็ด มันเล่นยังไงอะ โอ้เปลี่ยนเพลงละ โอ้เช็ดไม่แพ้เลย แล้วว่าแต่มันเล่นยังไงวะ แต่มันเล่นยังไงวะ โอ้เช็ด อ๋อมีหลายตัวเลยมีทั้งบิสโซ่ แม่ของวิลลี่ ไม่ใช่แม่เลยพ่อของวิลลี่อันนี้แม่อันนี้ นี่แม่ของวิลลี่ นี่ลูน่า วิลลี่ม็อกซี่พ่อของบริสโตและบริสโตตอนเด็ก ออติเวียตอนเด็กออติเวียตอนอายุสิบ อันนี้ไอตัวที่ถูกฆ่า อันนี้สโตลัสสโตลัสตอนเด็ก นี่มิซาโลลี่มา นี่พ่อของสโตลัสนี่ใครไม่รู้อันนี้ก็ใครไม่รู้มามารู้มารู้เลย อันนี้ใคร โอเวโรสกาเมดี อันนี้สไตรเกอร์ แล้วก่อนไอ้นี่มันไม้สกิ้งมันมาจากไม้สกิ้งมอนสเตอร์นี่วะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ อ๋อมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยมิซาโลลี่ มันเล่นยังไงอ่ะ เล่นยังไงอะกลับไปเล่นใหม่ก่อน อ่าเช็ดเข้าเกมใหม่เลย แล้วก็เข้าค่ะ เข้าอยากอุ้ยเช็ดเข้าเกมละ ที่คุณงงนั่นก็คือ มันเล่นยังไง มันผ่านยังไง โอ้เช็ดโดนไปโอ้ยยังไม่โดนยังไม่โดน โอ้ยเช็ดโดนไปครั้งหนึ่งแล้วไม่ ตึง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  ตึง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  โอ้เช็ดกูก็โดนบ่อยเหลือเกิน เก็บแต้มให้ครบเหรอ เก็บแทบต้องเก็บแต้มให้ครบหรือเปล่าถึงจะผ่านนะ มันจะนานพอสมควรเลย โอเคผมได้มาสิบอันแล้ว เกมนี้เล่นยากมากกว่าพับเพจอีก ไม่มาผ่านตรงนี้ไม่ได้ มันจะเก็บแต้มเก็บแต้ม เก็บแต้มบอกหรือลงไปล่าง โอ้แชท โอ้แค่นี้อะท่านผู้ชม ถ้ารู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไงช่วยบอกผมด้วยนะเดี๋ยวผมไปหาใน YouTube ก่อนว่าเกมนี้มันเล่นยังไง